สนับสนุนการทำข่าวโดย เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ให้มากกว่าเงินฝาก โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง
เมื่อวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2557 เวลา 8:30 น.นายประวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการสร้างฝันและกำลังใจในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2557 ณ บริเวณสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายสุรเชษฐ์ นิ่มกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีหน้าที่ในการพัฒนาและส่งเสริมด้านการศึกษา กีฬา และนันทนาการ ให้เด็กและเยาวชน ได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชน ที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติ จึงได้ร่วมกับจังหวัดอ่างทอง หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรการกุศล จัดทำโครงการสร้างฝันและกำลังใจในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2557 เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ เสริมสร้างพัฒนาการด้านสติปัญญา สุขภาพ ร่างกาย และจิตใจของเด็กและเยาวชน ให้เด็กและเยาวชนมีขวัญและกำลังใจ ตระหนักถึงความสำคัญ ในคุณค่าและบทบาทของตนเอง ให้เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับพ่อแม่ และผู้ปกครอง ให้เด็กและเยาวชนรู้จักการประพฤติตน ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม และเพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ภายในงานมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ความรู้ ประสบการณ์ และความบันเทิง ความสนุกสนานอย่างหลากหลาย โดยได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน มาร่วมจัดกิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชนจำนวน 75 หน่วยงาน
โรงเรียนชุมชนวัดศรีละขันธารามได้กระเป๋าแล้วก็นมพวกขนมให้มีคนเยอะกว่านี้หน่อย
สนุกมากเลยค่ะ เขาให้เต้นแล้วก็ร้องเพลง มียาสีฟันแล้วก็สมุดค่ะ แล้วก็ตุ๊กตาด้วยกตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง ไปใช้กตัญญูกับพ่อแม่ค่ะ แล้วก็เรียนพยายามเรียนให้เก่งอยากให้ทุกคนมาเที่ยวงานวันเด็กในปีต่อไปนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ
ณรงค์ชาติทรัพย์สิน ถ่ายภาพ อัศนัยแก้วเวียงเดช สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน